สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ จากช่อง NG Channel นะครับ อันนี้ผมจะมาให้ดูธุรกิจของครอบครัวเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ครับ เป็นรับสร้างแบรนด์ครับ เสื้อยืด ก็ผมจะทั้งงานสกรีนแล้วก็ทำเสื้อเปล่าตามแบบลูกค้าเลยครับ งานตัวนี้จะเป็นงานของวง Slap Kid นะครับ เปิดตัวเพลงใหม่เพลงแฟนเก่าคนโปรด นี่ครับ เป็นงาน halftone ครับ นี่ อันนี้จะทำเป็นเม็ด60ให้ลูกค้าเลยนะครับ งานตัวนี้จะใช้หน้าหนึ่ง ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ คือด้านหน้า6บล็อก ด้านหลังอีก1บล็อก นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู ชั้นนี้จะเป็นชั้นสกรีนครับ ผมไว้ทำสกรีนอย่างเดียว อันนี้จะเป็นบล็อกสกรีนที่ใช้สกรีนเห็นไหมครับ จะมีตะข่าย ใช้เป็นผ้าสวิตช์นะครับ เบอร์305ครับ ผมไม่ได้ปาดให้ดูนะครับ เพลินถ่ายเองคนเดียว ปาดลำบากหน่อย สีนี้ผมจะเป็นสีจากแคนาดาแล้วก็อเมริกานะครับ เป็นธุรกิจสกรีนรับสร้างแบรนด์ อาจจะรกๆหน่อย <laughs> เดี๋ยวผมจะเปิดอบสีเปิดกำลังทำอยู่ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบ4 ทุ่มแล้ว นี่เป็นเครื่องอบครับ อันนี้เป็นการอบสีนะครับ อาจจะมีควันขึ้นคือให้สีสุก จะใช้เกรดสีพลาสติซอลนะครับ สีจะคงทน อยู่อย่างเงี้ยครับ ส่วนเสื้อตัวนี้จะใช้พรีเมียมคอมครับ เบอร์32 จะไม่มีตะเข็บข้าง ผ้าจะนุ่มมากครับ ใส่สบาย ลูกค้า request ว่าต้องเป็นทางผมสกรีน และต้องเป็นแบรนด์เสื้อของผมครับ ช่องนี้ผมทำมาเพื่อกิจกรรมเกี่ยวกับครอบครัว งานต่างๆนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา เป็นธุรกิจหนึ่ง อันนี้เป็นเครื่องรีดครับ เครื่องรีด ไม่ว่าจะรีดฟอยล์ รีดกำมะหยี่ รีดป้ายคอ ไอ้ป้ายคอรีดไม่ได้ อันนี้ต้องมารีดงานสกรีน ปรับผิวงานอย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็นเครื่องรีดป้ายคอ นะ เป็นระบบลมนะครับ ทั้งสองอันเป็นระบบลมทั้งคู่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ อีกหนึ่งแบรนด์นี่ครับ ทำรีดทั้งป้ายคอแล้วก็ รีดดามคอด้วย งานตัวนี้ที่เขาลูกค้ารออยู่ก็คือเป็นงานไฮเดนนะครับ เป็นงานสกรีนแท่ง เทคนิคสกรีนที่แปลกๆนิดนึง ซึ่งผมขึ้นตัวอย่างให้ลูกค้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ผมหยิบมาให้ดูนะครับ สกรีนจะเป็นแท่งครับ แต่ลูกค้าไม่เอาสูงมากครับ ก็เป็นแท่งไฮเดน นี่ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ทำให้ลูกค้าไปตอนแรก ครับ เป็นชั้นสกรีน เลอะๆหน่อย ครับ ทั้งชั้นทำอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวทำคนเดียว ก็ นานๆให้น้อง NG มาช่วยทำความสะอาดหน่อย <laughs> มีทีวีดู มี Netflix ดู มีอินเทอร์เน็ต ก็เลยอยู่ได้ มีแอร์ โอเคครับ ถ้าใครสนใจอยากทำแบรนด์สร้างแบรนด์เสื้อ อยากมีธุรกิจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ นี่ครับ งานเกรดพรีเมียมครับ เทคนิคงานแปลกๆ รับรองชอบครับ ไปดูผลงานได้ที่ Effect Screen นะครับ นี่ ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ